เนี่ยราศีธนูนะครับก็ผจญภัยรักความเสรีรักความจริงใจแล้วก็ไม่ค่อยนิ่งเฉยนะข้อดีของชาวราศีธนูก็คือ ด้วยความที่ดาวเจ้าเรือนเป็นดาวพฤหัสบดีเขาก็จะมีความมองโลกในแง่ดีคิดว่าทุกๆอย่างที่มันเข้ามาในชีวิตเขาแก้ไขได้ด้วยศักยภาพของเขาค่อยๆแก้ไปก็แก้ไขได้ก็เป็นสายชิลนะเป็นสายชิลนะครับมองโลกในแง่ดีมีความสนุกสนานมีความกระตือรือร้นนะครับ อันเนี้ยคือธนูนะครับมีความตรงไปตรงมาคิดยังไงพูดอย่างนั้น นี่คือข้อดีนะข้อดีนะ <laughs> ข้อดีนะเขาชอบการเรียนรู้แล้วก็เปิดประสบการณ์ใหม่ๆ นะครับ ข้อดีมองโลกในแง่ดีสนุกสนานมีความกระตือรือร้นตรงไปตรงมาคิดยังไงพูดอย่างนั้นชอบการเรียนรู้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆทีนี้ข้อเสียล่ะคือเขาไม่ชอบการผูกมัด ถามว่าชอบการผูกมัดไหมชอบนะชอบการมีเจ้าเข้าเจ้าของชอบการมีครอบครัวนะครับแต่ถ้าผูกมัดจนเกินไปหรือมีเงื่อนไขมาให้เขามากๆเนี่ยจนเขาสูญเสียอิสรภาพอ่ะเช่นแต่งงานไปแล้วไปตกปลาไม่ได้นะคุณจะไปเดินเทรลไม่ได้นะไปนู้นไปนี่ไม่ได้คุณต้องอยู่บ้านนะเราเป็นครอบครัวแล้วนะเราต้องสร้างครอบครัวสิคุณจะไปพูดแบบนี้กับธนูไม่ได้นะ สิ่งที่คุณควรจะทำกับธนูคือ พากันไปแคมป์ข้างนอกหรือถ้าคุณจะไม่ไปกับเขาคุณก็ต้องปล่อยให้เขาไปนะความซื่อสัตย์ของเขามี 100% ไม่ได้กระล่อนปิ้นป้อนไปตรงไหนนะครับไม่ได้ต้องการอิสระเพื่อที่จะไปสัมสอนตรงนู้นตรงนี้เขาอยากใช้ชีวิตตัวเขาเองแหละ นะครับเพราะเขาอิน <laughs> เขาอยากจะทัชโลกกว้างนี้มากๆนะครับ ไม่ว่าปัญหาอะไรเข้ามาหาเขาอ่ะเขาก็จะสามารถแก้ไขได้ด้วยความชิลๆอ่ะธนูเขาจะมีเงื่อนไขของเขาเช่นมีแฟนแล้วโอเคอยู่เป็นแฟนนะอยู่ตรงนี้นะ เขาก็จะใช้ชีวิตเหมือนเดิมของเขาอะเขาก็จะไปแต่ถามว่า ความรับผิดชอบต่อแฟนของเขามีไหมมีเขามีเต็มที่ 100% แต่เขาจะไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองเลยอะถ้าคุณไม่เข้าใจเขาคุณจะมีปัญหากับธนูแน่ๆนะครับธนูเนี่ยดูท่าทางเหมือนจะเป็นคนเจ้าชู้เพราะว่ามันออกไป เยอะแต่มันออกไปมันไม่เจอคนหรอกมันไปใช้ชีวิตคนเดียวมันนะครับ เพราะฉะนั้นคุณต้องไว้ใจของเขาตรงนี้ด้วยนะครับ หาพื้นที่ รักษาจุดร่วมแล้วก็สงวนจุดต่างและคุณจะอยู่กับธนูได้ยาวๆ ก็อย่างที่หมอพูดไปแหละอย่าไปตีกรอบเขาอย่าไปบังคับเขาอย่าไปบอกให้เขาอยู่กับที่มันไม่ได้อ่ะ คุณไปกับเขาอ่ะน่าจะดีกว่าจริงๆธนูอยากให้มีคนไปด้วยเขาตลอดเวลานะ อันนี้เป็นวิธีใช้ชีวิตกับธนูนะครับเขาจะรักคุณมากถ้าคุณรู้จุดตรงนี้ของเขานะครับแล้วก็อย่าไปปิดกั้นความคิดอะไรของเขานะครับให้อิสระในการตัดสินใจนะแล้วก็ทำให้บรรยากาศเนี่ยมันมีความสนุกแล้วก็รอยยิ้มเสมอๆนะครับแต่จริงๆแล้วธนูเขาไม่ค่อยมีเงื่อนไขมากอะถ้าคุณยอมให้เขาแค่ มีพื้นที่อิสระเป็นของตัวเองมีพื้นที่ส่วนตัวเป็นของตัวเองแบ่งพื้นที่ตรงนี้ให้ดีให้ธนูเนี่ยโอ้ยคุณสบายแล้ว เขาดูแลคุณได้หมดทุกอย่างแต่สิ่งที่คุณควรจะ concern มากที่สุดคืออารมณ์ของเขาอารมณ์ที่มัน ค่อนข้างจะสวิงมากๆของธนูคือมันมีความตรงไปตรงมาธนูก็ต้องระวังตัวเองด้วยในความปากตรงของตัวเองอะ บางทีพูดอะไรไปแล้ว ถ้าขอโทษได้ขอโทษตามหลังไปด้วยนะครับจะทำให้บรรยากาศความรักมันจะดีขึ้นเพราะคุณเป็นคนพูดแรง